กำแพงเพชรค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะกำแพงเพชรนะคะก็มีมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะทางด้านของโรงพยาบาลโกสัมพีนครนะคะก็ได้มีการทำการทดสอบหลังฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของนายแพทย์อภิลักษ์เหล่าไพโรจน์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโกสัมพีนครนะคะก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าหลังจากที่มีการรณรงค์พร้อมกับมีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะทางโรงพยาบาลค่ะก็ได้ทดลองตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีระหว่างผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองครั้งแล้วนะคะกับผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่ครั้งเดียวเลยปรากฏว่าพบภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีหลังฉีดวัคซีนมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่ครั้งเดียวเลยล่ะค่ะ
โดยทำการทดลองนะคะ มีการนำเลือดจากผู้ที่ยินยอมให้ได้รับการตรวจเนี่ยนะคะ มาหยดลงบนอุปกรณ์การตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีนี้นะคะ แล้วก็ทำการเข้าแลบตรวจหาภูมิคุ้มกันในระยะเวลาหนึ่งค่ะ พบว่าเลือดของผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนบนอุปกรณ์ตรวจเนี่ยจะขึ้นเพียงขีดเดียวนะคะ นั่นแสดงว่าพบภูมิคุ้มกันแล้ว แต่ในมุมมองกลับกันค่ะ ในอุปกรณ์ตรวจของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองเข็ม แล้วก็ผ่านมาระยะเวลากว่า ยี่สิบ วัน ปรากฏว่าขึ้นทั้งสองขีด ตรงนี้ก็แสดงว่าพบภูมิคุ้มกันอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าคนที่ฉีดอยู่เข็มเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
แสดงให้เห็นว่าหลังจากการตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีหลังฉีดวัคซีนประชาชนจะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นทุกราย ตรงนี้เลยมีการเน้นย้ำค่ะ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนครเอง หรือว่าพื้นที่อื่นๆ เข้ารับการฉีดวัคซีน แล้วก็จะช่วยให้มีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นกับร่างกายของตนเองได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้ามีการติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอาการหนักหรือว่าทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ
สำหรับยอดล่าสุดผู้ที่ได้รับวัคซีนนะคะสะสมทั่วทั้งประเทศไทยค่ะตัวเลขอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดสแล้วนะคะท่านไหนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะคอยเช็คไลน์เช็คข้อความให้ดีก็จะส่งข้อความมาว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนวันไหนและก็ไปให้ตรงเวลาพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะ ติดตามสถานการณ์หลากหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ ความเข้มข้นยังคงต้องมีอยู่ย้ำกันแบบนี้ ไม่ว่าจะหลายๆจังหวัดเนี่ยที่
ค่ะ
ยังไม่พบผู้ติดเชื้อคือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์เป็นศูนย์ทั้งอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีก็ตาม
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจไป
ต้อง
นะคะ ยังไงความเข้มข้นเรื่องของมาตรการป้องกันยังคงต้องปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง